ครับนมัสการครับหลวงพ่อ
นมัสการค่ะ
หาอาเจริญพ่อเลยเป็นพ่อ
อืมครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางปู่อุดรนะครับผม
ปู่อุบล
เออปู่อุบลนะครับอืมครับอันของของปู่นี่เป็นเลขคำนวณใช่ไหมครับ
สิ่งคำนวณ
อืมครับสำหรับงวดนี้ปู่คำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับ
เสร็จตั้งแต่วันหวยออก
โอ้ครับก็คือว่าเป็นสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ถูกต้อง
อ๋อครับอืมส่วนใหญ่นี้หลวงพ่อเน้นเป็นเลขสามตัวแล้วก็เป็นสองตัวครับสำหรับสูตร
มันไม่กี่หางนะมัน
อืม
มันมันมีอยู่สามหางเท่านั้นแหละ
ครับ
สองตัวแล้วก็สองตัวเลขชุดสองตัวแล้วก็สามตัวแล้วก็ข้างล่างอีกแค่นี้ว่าไม่ได้สองหนึ่งครับ
อ๋อครับ อืมสำหรับแนวทางของหลวงพ่อนี่เป็นเลขสูตรอย่างเดียวหรือว่ามีความฝันมาผสมด้วยครับ
บ่บ่เอาพวกบอลบ่เอา
ครับ
มันเคลื่อนนี่เลย
ครับ
หกหนึ่งมันเคลื่อนนี่
โอ้ครับอ๋อแสดงว่า
อย่าหาสิบบาท
ครับ
อย่าหานะ
อ๋อแสดงว่า
อย่าหาสิบบาทที่เดิม
ครับแสดงว่าหลวงพ่อก็ถูกเรื่อยทั้งเลขไทยแล้วก็เลขต่างประเทศใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อครับโอ้ถือว่าแม่นเนาะสูตรของหลวงพ่อของหลวงพ่อนี่มีทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่เลขเด่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับอันงวดนี้หลวงพ่อคำนวณได้ตัวไหนบ้างครับงวดนี้
ต้องบนวิ่งหก
อืมบนวิ่งหกนะครับผม
อืมจับคู่ให้
ครับ
หกหกเก้า
โอ้จับคู่หกเก้านะครับผม
เออจากร้อยวิ่งหกหกหกเก้า
อืมเลขเบิลเนาะค่ะเนาะ
อืมหก อ๋อเป็นเป็นเลขตองเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
หกหกเก้าไม่มีตองแล้วตองก็ตองหกหมด
อ๋อครับอันนี้หกหกเก้าเลขเบิ้ล
เลขเบิล
อืม แต่มันมันมันมาเบิ่นเลขสามตัวนะหกหกเก้า
ค่ะ เบิลหลักร้อย
อืมครับ
แม่น
ครับส่วนเลขล่างล่ะครับหลวงพ่อ
เลขล่างบอกงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่มันเลขได้สองหนึ่ง
ครับ
งวดนี้ไม่ได้สามสองเลย
อ๋อล่างสามสองนะครับ
อ่า เท่านี้แหละ
อ๋อ
อืม
มีบนล่างอย่างละหางแค่นี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
บ่มีแค่นี้
ค่ะ ให้น้อย
อ๋อ
ๆ เนาะ
ครับ
เออดูเคยหาเลขหลายตัวเลยถือกระถึง
ค่ะ
ครับโอ้ถือถือว่าแม่นนะครับผมสำหรับให้เลขมาบนล่างอย่างละหางแล้วเลขนี่ถูกเนาะถือว่าแม่นนะครับผม
เมื่อที่แล้วก็เข้าสองหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืมครับก็คือว่าแนวทางของหลวงพ่อนี่ให้แล้วคือแล้วเลยใช่ไหมครับมีจะมีเพิ่มเติมไหมครับ
เออบ่มีบ่มีจบหมดเดียวจบ
ค่ะ
คำนวณไปก็นี่ได้บอก
ครับ
ได้บอกแล้วคำนวณเลยเอาจดเลขละ
อ๋อครับ
อ๋อจดหนึ่งหก
ครับ
หกหกตัว
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็สองเจ็ด
ครับ
ศูนย์เก้า
ครับ
ประเทศลาวเขาจะเอาสองเจ็ดกับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้า
อ๋อ
ประเทศไทยเราอุบลเนี่ย
ครับ
บ้านให้หนึ่งเจ้าจึงหกเท่านี้แหละ
ครับครับอืม
แต่ว่า อั่น ปู่ส่วนมากนี่ ปู่บ่ค่อยฝันแม่นบ่ค่ะ มีแต่คำนวณอย่างเดียวล้วนล้วนเนาะค่ะ
เออคำนวณตั้งแต่ปีหกสองมา
โอ้ เข้ามาเรื่อยเรื่อยบ่ค่ะปู่
ตัวเขาเรื่อยๆเสียเสียก็รุดมั่งบ่รุดมั่ง
ค่ะ
เขา
อืม
ให้รุดงวดนี้เลยงวดรุดงวดรุ่นมากเขาโลดสินะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะติดกันต่อกัน
ค่ะ
ครับอ๋อก็คือว่าเลขหกหกเก้านี่ให้ตัดเลี่ยนสองตัวด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แม่นตัดหกเก้า
อืม
แล้วก็หกหกเก้าเท่านี้
ครับอืมสำสำหรับวิ่งวิ่งล่างนี่ให้วิ่งสามหรือวิ่งสองครับหลวงพ่อ
ที่สาม
อืมล่างวิ่งสามนะครับอืมถ้าเกิดว่าหลวงพ่อมีแนวทางโค้งสุดท้ายยังไงเดี๋ยวแอดมินจะโทรหานะครับหลวงพ่อ
ได้ได้ได้
ครับเพราะว่าแนวทาง
เออแต่ว่าหายไปที่เดียวเลยเลย
ครับ
บ่บ่เปลี่ยน
ครับ
บ้านก็สองหนึ่งนี่บ้านนี่สามสอง
ครับอืม
ผู้ทุกคนเขาเจ้ามันเด็กบ่ให้หาแต่ว่าจับไว้นำนั่นหมดละ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขอย่างละคู่หนึ่งเนาะ บนก็มาหางเดียว
แม่น
ค่ะ ล่างก็หางเดียว
แม่น
โอ้ บ่มีตัวกันตัวหยังเลยเนาะค่ะ
ครับ
บ่บ่บ่กัน
ค่ะ
อืมก็คือว่าบนล่างอย่างละหางเด่นเน้นไปเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ที่ก็เน้นนี่นี่
อ๋อครับ
ได้ลอตเตอรี่ไว้ไว้สองชุดบ่
ครับ
สามสองหกเก้าบ่มีขาดตลาดแถวบนบ้านเฮานี่
ค่ะ โอ๊ย 69 หาบ่ได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่
อืม
อืมหกเก้าเลขดัง
ค่ะ 69 ก็งามเนาะ
ครับโอ้หกเก้าก็สวยนะครับหลวงพ่องวดนี้อืมครับสำหรับอันตั้งแต่หลวงพ่อได้ปล่อยแนวทางชุดนี้มาเนี่ยหลังจากที่ปล่อยมาแล้วนี่ฝันดีไหมครับหลวงพ่อ
บ่เคยฝันเลย
อ๋อครับก็คือว่าถึงฝันได้หลวงพ่อก็ไม่เอาแนวทางมาลงใช่ไหมครับ
บ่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 
อืม
จะเอาแค่นี้แหละ
ค่ะ
ครับ
สูตรหลวงพ่อนี่
มันบ่ครับ
ครับ
สูตรหลวงพ่อนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะ หลวงพ่อก็เลยบ่ค่อยเอา บ่มักความฝันปานใดนะคะ
ครับ
บ่บ่บ่
ค่ะ
อืมก็คือว่าสูตรนี้นี่อันรวมๆแล้วใช้มาประมาณกี่ปีแล้วครับหลวงพ่อ
ปีหกสอง
โอ้หกสอง
ห้าปีแล้วนะคะ
ใช้มาห้าปีแล้วนะครับผมโอ้ถือว่านานนะครับผมอืมถือว่า
แต่ก่อนนี่ตรงช่วงไหน
อืมครับ
คนเป็นแม่ว่าบ่ดีจังซั่นจังซี่
เอ่อครับหลวงพ่อ
เลยบ่ส่ง
ครับ
ค่ะ
ตรงสองสอง
อืมครับอืมถ้าเกิดว่าแตกสามตัวงวดนี้จะได้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อถึงอุบลเลยนะครับนี่พอดีจะไปอุบลพอดีเลยครับ
นี่ เออได้ได้
แอด แอดมินก็เป็นคนอุบลคือกันค่ะปู่
ครับ
อยู่อยู่บ้านไหนก็เรื่องจะบอก
ค่ะ
เออมันสิ
ใกล้ๆเนาะค่ะปู่
ว่าบ้านแดงนี่
ค่ะ
ตำบลบ้านแดง
ขี่รถไปบึดเดียว
แม่น
อืม
ผู้ชาย
อ๋อครับ
เขาก็มาหาลอตเตอรี่ให้ประจำ
ไป
อืม ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณ
โอ้ ปูเรียนหนังสือมาเขาก็มันก็แถวอย่างนี้โอ้โหจังอยู่พวกไร
ค่ะ อันปู่ อันแนวทางของปู่ก็สรุปแล้วเนาะ มีสามตัวหางหนึ่ง สองตัวหางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิมีโค้งสุดท้ายอยู่บ่ค่ะปู่
ก็นี่แหละ บ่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 พอเรียนๆก็จบเลย
บ่มี โอ้ ค่ะม้วนเดียวจบเลยเนาะ
เหมือนเดียวจบ
ค่ะก็ขอขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางในมื้อนี้นะคะ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
จะเล่นบอลเราจะเล่นบอล
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่อุบลนะคะกาให้มาอย่างลาหางนะคะทางผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ